มาถึงคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงบ้างแล้วนะคะคำถามข้อนี้คุณผู้ชมถามมาว่า อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงว่าการออกเสียงคำว่า glass กับ grass ต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆอ่าต่างกันตรงที่ L กับ R นะครับ ถ้าเป็นคำว่าอ่า
ค่ะ
G R A S S ก็คือเหมือนกอรอนะครับ แต่รอจะออกเป็นรรรอเรือก็คือ
รอ
R ของภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
อ่า gra gra grass นะครับ ก็คือหญ้านะครับ แบบสนามหญ้าอ่าแต่ถ้าเป็นคำว่าอ่า G L A S S ก็คือ glass ที่แปลว่ากระจกนะครับอ่าหรืออาจจะแปลว่าแก้วก็ได้ครับอ่า
ค่ะ
grass หญ้า glass ก็คืออ่ากระจกอ่าแต่ถ้าเป็นคำว่า gas ไม่ควบกล้ำอันนี้ง่ายสุดนะครับ gas ก็คือก๊าซน้ำมัน หรือบางคนก็ออกเสียง gas เหมือนกันไม่
ค่ะ
เออที่ประเทศไทยเจอเยอะเหมือนกัน
อืมอืมใช่ค่ะ
เอ่อผมก็ชอบเปรียบเทียบเสียงควบกล้ำของภาษาอังกฤษกับวรรณยุกต์ของไทยนะครับ เพราะว่าวรรณยุกต์ของภาษาไทยก็จะกำหนดความหมายของทีละคำนะครับ แล้วถ้าอ่าพูดวรรณยุกต์แบบผิดเพี้ยนมันก็จะเปลี่ยนความหมายของอาทุกคำได้นะครับ
เป็นคนละคำไปเลยค่ะ
ใช่เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่ควบไม่ควบกล้ำในภาษาอังกฤษ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปนะครับ grass ถ้าพูด gas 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 แล้วไม่เป็น grass glass แล้วก็ gas
ค่ะ
มันก็เข้าใจยากนะครับอันนี้ไม่ใช่เสียงควบกล้ำเสียงเดียวในภาษาอังกฤษก็มีสมมุติเป็นคำว่าอ่า B R A N D นะครับ brand B R A N D โดยที่ลงท้ายด้วยเสียงควบกล้ำด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ N D B R ตอนตอนต้นนะครับเป็น bra bra ลงท้ายด้วย N D brand brand อันนี้คือเหมือน brand name ยี่ห้อนะครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น L เหมือนเดิมลงท้ายด้วย N D ควบกล้ำแต่เอ่อ B L ก็จะก็จะเปลี่ยนเป็น blah blah bland นะครับแปลว่าจืดนะครับ สมมุติจะบอกว่า
ค่ะ ก็เปลี่ยนความหมาย
this food is bland
อืม
อาหารนี้ก็
รสชาติจืดชืด
ใช่ครับมันจืดนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าไม่ควบกล้ำก็กลายเป็นวงดนตรีนะครับ band B A N D อันนี้ง่ายสุดนะครับ แต่ก็ยังต้องควบกล้ำตอนท้ายเป็น N D band นะครับ
ค่ะไม่ฉะนั้นก็จะมีอีกคำก็จะกลายเป็นแบนเฉยๆไปเลยใช่ไหมคะก็เปลี่ยนความหมายไปอีกรอบ
ใช่ครับหรือมีมี
อืม
C R C L แล้วก็อ่าอ่า C A ธรรมดา เช่นคำว่า C R A P นะครับ crap ก็แปลว่าขี้นะครับ ถ้าเป็น C L A P ก็แปลว่าตบมือนะครับ clap crap ขี้ clap ตบมือ แล้วถ้า cap อาจจะแปลเอ่อถ้า C A P ไม่ควบกล้ำนะครับ
ค่ะ
ก็คืออ่าฝาหรือไม่ก็อ่าอาจจะแปลว่าหมวกก็ได้ครับ crap clap cap
ค่ะ คุณ
ดังนั้นมันสำคัญนะครับ
อาจารย์อดัมคะเพิ่งจะสอนคุณผู้ชมไปเมื่อกี้ว่าไม่ต้องมาบอกรายละเอียดเยอะมากก็ได้อาจารย์อดัมก็เต็มที่เลยนะคะ
อันนี้บอกให้ทราบว่ามันมันสำคัญที่เราจะควบกล้ำอย่างถูกต้องนะครับ
เออ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการพูดคำว่าแทนที่จะพูดพูดว่าตบมือนะครับ
ค่ะ อ่ะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เรื่องของคำควบกล้ำภาษาไทยเองก็มีภาษาอังกฤษเองก็มีค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจ และแก้ปัญหาให้ถูกจุด แก้ง่าย ๆ ด้วยการมาเรียนกับอดัมครับ จากประสบการณ์การสอนมากกว่า สิบห้า ปี อดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียง ฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเค อันนี้บ่งบอกว่าอาจจำได้ไหม อันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น Land Land Finland Finland เหมือนกันครับ ชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
Mm.
How did you sleep last night?
Mm. And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง phrasal verbs.
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร Uh, how about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mister Robinson, your flight departs at quarter after two. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.